ปัจจัยที่สี่คืออนันตรปัจจัย และปัจจัยที่ห้าคือสมนันตรปัจจัย คงจะไม่มีใครสังเกตปัจจัยนี้ได้ เพราะเหตุว่าทุกขณะจิตที่เกิดและดับอย่างรวดเร็ว จิตที่เกิดและดับเป็นอนันตรปัจจัยให้จิตดวงต่อไปเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก็ยากนะคะ ไม่เหมือนกับเหตุปัจจัย ซึ่งพอที่จะสังเกตได้ หรือว่าอธิปติปัจจัย ซึ่งพอที่จะรู้ได้ อารมณปัจจัยก็กำลังปรากฏในขณะนี้ ทางตาหรือทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ แต่อนันตรปัจจัยและสมนันตรปัจจัย ไม่มีใครที่จะสังเกตรู้ได้ แต่ต้องอบรมเจริญปัญญาจนกว่าจะประจักษ์การเกิดขึ้นและดับไป ของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ